โอเคนะครับผม สวัสดีครับวันคิวเบอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับ เป็น EP แรกแล้ว โอ้โหแหลกนะฮะ โอเค คือขอโทษต่อเสียงรบกวนด้วยนะครับผม พวกเราเล่นกัน บอกว่ากากก็ได้นะครับผมก็เลยขอใช้อย่างหนึ่งนะ ก็คือ ทับ อุ้ย ทับ gamerule โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กัน ในโลกชีวิตรอดนะฮะ อย่างแรกที่เราต้องทำไปตัดไม้ก่อนไป โอเคนะ เอาชีวิตรอดทุกซีรีส์ที่ผม
เฮ้ยปัน ปันปัน
เฮ้ย
ปันเราขาดอีกหนึ่งสองเราขาดอีกสามกี่อันวะ แป๊บดูแป๊บ
มารีบตัดไม้ก่อน
ปันเราขาดอีก ไอ้ปันเราขาดออกซิเจนอีกอันเดียวเราจะได้ไปนรกแล้ว
เย้ <laughs> โอเคนะครับผมก็ดีมากนะเจอ ruin portal ในวันแรกนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าพวกเรามีความผูกพันอะไรกับป่า ไทก้านะ เพราะว่าเกิด
ปันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะปันอยู่ไหนวะ
อยู่ที่เราเกิดอ่ะ
อยู่ไหน
ก็ตรงนั้นก็มีเอ้า
สวิง
นั้นก็มีป่าไทก้าเต็มเลยนะ ก็คือหลายๆรอบที่มาเล่นอ่ะเรา
ปันปันปัน
อยู่ป่าไทก้ากันหมดอะไร
ปันปันปันดู
อะไร
ดู ได้อะ ปันเอาไหม
อะไรอ่ะ ได้จากไหน
เอาให้เอาให้เอาที่พอ
จากกล่องนั่นเหรอ โอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี
ได้
โอ้พี่ โอ้โห
ไม่
ขวานฟอร์จูนทำอะไรได้เหรอ แล้วก็ใส่ได้ไหมรองเท้า
รู้อะ ให้มาสบายอะไรไม่รู้
โอเคนะครับผมก็ คือเอามาบอกอะไรให้ว่าเอาชีวิตรอดทุกซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ย คือ ที่ผมเล่นนะ แล้วก็ลงคลิปนะครับ ก็คือ จากนั้นหมดเลย คือ จะไม่ถึง EP 10 สักตอนหนึ่งนะครับผม สาเหตุคือ ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะตอนนั้น ยุดเจาะถ้ำไหมหรือว่าสร้างบ้านดินชั่วคราว
สร้างบ้านไม้ดีกว่า
ตั้งเจาะถ้ำดีกว่า
บ้านเจอหินเจอหิน
วัน
บ้านสร้างตัวครับอยู่สร้างตัวครับได้ไหม
สร้างแล้วเรียบร้อย
โอเคถ้าสร้างตัวครับแล้ว
เห็นนะ เจอถ่านในวันแรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเนี่ย
เราจะได้ไม่ต้องสร้างเพราะ
เกิดในไบโอม อู้ ได้ achievement advancement นะขอโทษ โอเค คือ
วันนี้
เมื่อกี้ยังไม่เข้าประเด็นเลย คือสิ่งที่ ทำให้ไม่เราเล่นไม่ถึง EP 10 นะครับผม มีอยู่สาเหตุเดียวเลยก็คือ ช่อง
เกลียด
ที่เก็บข้อมูลนะคะ มันเต็มนะ ใน Local Disk C ผมก็เลย คือมันเต็มอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลย ตอนแรกก็คือคิดว่าจะไม่อัดอะไรแบบนี้แล้วนะครับ แต่ก็พอสักพักนึง คือผมก็เพิ่งมารู้สาเหตุนะว่ามันเต็มก็เลยย้ายไปในฮาร์ดดิสก์ให้หมดนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็เนี่ยอัดได้ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้แล้วนะครับผม ซีรีส์นี้ก็ ลดยศ
บ้า
ซีรีส์นี้เราจะเล่นกัน เป้าหมายคืออะไร หาปีกหรือว่าไปตีมังกร แค่ไปตีมังกรแล้วจบ หรือว่าตีมังกรแล้วหาปีก
เกมมังกรพอ เกมมังกรจบแล้วก็ไปเล่น mod แล้วก็ใส่ mod มาแล้วก็ PVP จบ
เออ <laughs> โอเค
อิ ตอนนั้นอ่ะ อย่าไปโหลดลง mod ปืนมายิงกัน ยิงกันกากระจาย
โอเคครับผมก็ถ้าดูทาง minimap ด้านขวานะ อันนี้คือลง mod เสริมนะครับผม minimap ด้านขวาก็จะมีเป็นอะไรอะ
อันยูลงเหรอยูลงมาในยูลงมาในอ่ะ
แบบ ไม่ได้ลงในเซิร์ฟอะแต่ว่าลงในแบบของ
อ๋อไอ้ก็ลงเหมือนยูแล้วก็ไอ
ส่วนตัว
save ตรงนั้นไปแล้ว Nether ตรงนั้นยูไป save ด้วยดิ
save ตรงไหน save อะไร
ไป save ตรงนั้นด้วย กดตัว U กดตัว U แล้วก็กด save ตัว B กดตัว B ก็ได้กดตัว B แล้วก็ save ไปเลย กดตัว B แล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วก็ save ไป
อะไรวะ นี่คืออะไรอะ waypoint เหรอ
มัน lucky block ไหม จบ season นี้เล่นเล่นไอ้นู้เปิด lucky block มาแบบแต่ละ part เลย part แรกเล่นโฟร์อนุ future แบบ พวก lucky block อะ
ไม่รู้อะก็นะฮะ
ใช่ไหม
ก็วันแรกนะครับผม
แล้วเอามาต่อสู้กันอะ
เราได้ขวานทองมาไม่ใช้อะไรก็เนี่ยวันแรกนะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกทองอะไรอย่างงี้
ทิ้งลงลาวา
มันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะฮะ
ทิ้งลงลาวา
ยศตรงที่
ทิ้งลงลาวาไม่ดีเหรอทิ้งลงลาวา
ตรงซากประตูมิติอัน มันมีลาวาไหมอะ
ไม่มี
ไม่มี
จะทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่ โอเคฮะ
อันว่าอยากโดนดราม่า
ไม่ โอเคฮะ ก็ผมอาจจะไม่ได้คุยกับกล้องสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าต้องคุยกับเพื่อนเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราจะทำตอนนี้คือ มันเรียกว่า furnace นะครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้กันว่ามันคืออะไร มั้งนะ น่าจะรู้กันดี
ไม่ถาม
แค่อยากบอก โอเคฮะ ต่อไปเราจะทำอะไรกันนะ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เรียบร้อย
โอเค
ไปขุดทานกัน
แตกหนึ่งสวยไปสวย
สวยไม่สวย ผมขอทำบันไดตรงนี้นิดนึงมันยาก หรือทำ เพราะวันแรกมานี่ฟุ่มเฟือยขนาดนี้เลยนะ โอเคแล้วผมขอทำพลั่วก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะขุดตรงนี้
อัพซูมตัวไหนแล้ววะเดี๋ยวปรับผมซูมแบบ
ซูม ไอปรับเป็นตัว C ที่ซูมได้นะ ผมกดตัว C นะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะซูมไม่ได้นะครับผมลงอะไร
มุมมอง
Optifine นะครับผม
F1 แป๊บ
สิ่งที่ผมเกลียดที่สุด
อยู่ไหนแล้ววะ
ใน Minecraft น่าจะเป็น ไอ้นั่นอะที่ว่านะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่อย่างเงี้ย กว่าจะตัดเสร็จนะฮะ โอเค
ถ้าลงวัดเวไมนิ่งก็จะดีหน่อย
ไม่ได้ลงมอนนั้นเลย Falling Tree
เดี๋ยวค่อยลงวัดเพราะว่าตอนแรกถ้าลงวัดก่อนเข้าพวกมันจะเข้าไม่ได้
นะครับ เดี๋ยวเกมจะ crash โอเค
มันไม่แค้นหรอกมันแค่เข้ามาได้
โอเคนะครับผมก็สิ่งที่ต้องทำก็คือ สร้างบ้านในถ้ำก่อนนะวันแรก
อ่ะ
แล้วก็พยายามหาเหล็กให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยว ยุดป่านั้นมีเบอร์รี่ไหม นี่มีไอเห็นละไอเห็นละ
เดี๋ยวสำรวจให้ เก็บหมดเลยเพราะว่าตอนนี้หิวตะอีกแต่
จำไว้ว่าตอนนี้ อยู่ในโหมด normal นะ
เหลือหาสามหลอดแล้วปัน ตอนนี้เหลือหาสามหลอดอ่ะ คิดดู
ให้ตีไหม ให้ทำดาบแล้วเอาขวานเฉาะไหม
เจอหมู่บ้านปันเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเซตพิกัดไว้เดี๋ยวเข้ามาค่อยมา
เค
ค่อยมา
พิมพ์มา โอเค
เดี๋ยวไอเซตพิกัดก่อน
ผมอาจจะ
เดี๋ยวไอ้ค่อย warp มาก็ได้
ไม่ได้คุยกับกล้องมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าคือมัน คือถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ ผมก็จะคุยกับกล้องนะ
ขอ
แต่ว่านี่คือ
ขออภัย ขออภัยจากกับสิ่งรบกวนล่วงหน้าด้วย
เสียงรบกวนล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ คือเป็นเด็กเข้าใจไหม แล้วก็ บางทีก็อาจจะมีคนในครอบครัวพูดอย่างนี้ เมื่อกี้เราปรับเรมรูยังวะ เออยังนะฮะก็
คิวดูดิ
เรากากกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็
โอ้รออะไรอยู่
ขออนุญาตนะครับผม
ไม่ต้องขอปรับไปเลยดิ
เออ
โดนดราม่าก็โดนไปดิ
โดนดราม่าก็โดนไปดิ เพราะว่าวันแรกต้องทำอะไรก่อน
แต่ชื่อนี้มันก็ชื่อบูม
ก็จริงๆนะ เราก็ควรทำท็อตนะ
อ่า
แล้วก็ปรับ แสดงอาณาเขตอะไรแถวนี้ว่าเป็นพื้นที่ของเราห้ามใครมาบุกรุกอะไรประมาณนี้นะครับ
อร่อยมั้ย
มืดแล้วมืดแล้ว
ปันได้เตียงมาสองอันจากหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะมืดแล้วเร็วรีบ เอ้ยได้เตียงแล้วเหรอ
ปันได้เตียงมา
ได้เตียงแล้ว โอเครีบกลับบ้านเลยฮะ
ได้เตียงมาจาก
รีบกลับบ้าน
ได้มาจากหมู่บ้าน
ห้ามทีพีนะ ห้ามทีพี โอ้ตรงนั้นมีถ่านนะครับผม ยุด เอ้ย
ตรงที่ตรงนั้นคือบ้านใช่ไหมปัน
ใช่ อุ้ย ได้ชุดทองมาแล้วเหรอ เรากำลังรอมานะว่า โอเคมาแล้ว ไปวางเตียงไปวางเตียงเลย
มันได้อยู่แล้วโอ้
มันมืดละ
นี่
ณ ตอนนี้
อุ้ย
ณ บัดนี้
ปัน
ฮะ
ห้าม TP ใช่ไหมไอเซฟพิกัดไว้ได้ไอเซฟพิกัดไว้ใน minimap ได้
พิกัดอะไร
ขยายเพิ่มดิโอ้ สั่งเล็กนี่
ขยายเพื่ออ๋อ
ทำประตูด้วยทำประตูเอาไม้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  ของเอาของเอาไปเอาของเอาของ
อะไรวะ
เอาของไปด้วย
เพียบเลย โอ้ เอาเผาอาหารก่อน เผาอาหาร เรามีฐานตั้งแต่วันแรกนะ
แม่แม่นอนก่อน
แต่ว่ายังไม่เจอ นอนด้วย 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 ทำไมนอนไม่ได้วะ โอเคนอนแล้ว
นอนก่อน
<laughs> Sweet Dream นะ ฝันหวาน ฝันดี ฝันดี ฝันดี
ฟันขมเลยไหมฟันขมเลยไหม ปันเอาทำกล่องด้วยทำกล่อง
ทำกล่อง
วางบนนี้ทำกล่องวางบนนี้ วางบนนี้แล้วก็ทำประตูมาใส่ด้วย
อยู่อาจจะไม่ เอาอะไรนะ ก็บอกอยู่นะว่านี่คือ
ทำประตูมาใส่ด้วย
เอาอะไรนะเขาเรียก พูดว่าเอาอะไรไม่ได้ยิน เอ้ย ได้มาจากไหนวะไฟชาร์จ โอเค
อะไรนะอ๋อได้มาจากประตูอะ ไม่ปันปันปัน แล้วก็ part แรกต้องหาเพชรให้ได้ทำฟังนะฟังนะปัน
โอเค
ปันฟังก่อนปันได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ฟังนะ ตรงนั้นมันมี obsidian ฟังนะมาดูมาดูตามตามมาตามมาตามมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอวางประตูก่อน ข้างบนนี่อันตรายนะ
ไปที่ประตู Nether มาที่ประตู Nether
teleport ทำไม
ปันมาที่ประตู Nether
ทุกคนลุมด่าเขาแล้วก็
ไม่ได้โปรดแค่ใช้
มันมีอาหารแล้วเพราะฉะนั้นเราก็
แค่ใช้ mod ให้เป็นประโยชน์
ใช้คำสั่งให้เป็นประโยชน์
ใช้ mod ให้เป็นประโยชน์
ใช้คำสั่งให้เป็นประโยชน์โอเค
ใช่ใช่
โอ้ยังแหลกอ่ะ
เนี่ยปันปันมาดูมาดูมาดู
เดี๋ยวแหลก
โอ้เน็ตกระตุก
โอเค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 
ทุนขยะล้อเล่น
เน็ตโอ้
เร็วเปลี่ยนเน็ตมาแล้ว
เปลี่ยนใช่เพิ่งเปลี่ยนเน็ต
กูสาห์เปลี่ยนเน็ตมานี่เนี่ยเห็นแล้วไหม
เฮ้ยมีเห็น obsidian แล้ว
เราต้องการอีกบล็อกเดียวปันเราต้องการอีกบล็อกเดียวแล้ว เอานะฟังนะเราต้องการอีกบล็อกเดียวแล้วบล็อกนี้มันอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ดูแค่เราต้องเอา pickaxe
เฮ้ยก็แปลว่า
มาขุดตรงนี้แล้ววางแล้วก็เอาไฟฉายมาจุด
ไม่ต้องไปนั้นเลยนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอาที่ไม่ไปเอาลาวาในเหมืองอะไรทั้งสิ้นเลย เกิดมาวันแรกก็ดีขนาดนี้แล้วรออะไรล่ะ
ไม่ต้องไป ไปไปไป
เจอหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ทางไหน
ตัวลืมเซตกัดบ้าน กระโดดดิ
กระโดดกระโดดโอเคนะ
กระโดด
ตอน
เอาปันเอาของเอาของปันเอาของข้างหลัง
เมื่อกี้หลุดไปนะโอเค
ข้างหลัง เอาไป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 
มีอะไรบ้างเนี่ย pumpkin seed
แล้วก็แบ่งกันปัน
เดี๋ยวแบ่งกันนะโอเคไหม
แล้วก็แบ่งกัน
คือเมื่อกี้อะไม่เน็ตผม
แบ่งแล้วให้ไปแล้ว
เน็ตผมไม่ค่อยดียิ่งนานแล้วแหละ ก็รู้ๆกันด้วยนะขอโทษด้วยถ้าเน็ตมันหลุด ขนาดเปลี่ยนเน็ตแล้วนะ โอ้โห
ดีขึ้นดีขึ้น5ดีขึ้นดีขึ้น5%ง่ายๆปันทำฟาร์มด้วย
ฟาร์มอะไรเบอร์รี่อะฟาร์มข้าวอะนะ
ทำฟาร์มด้วยทำฟาร์มด้วย ทำ
โอ๊
อยู่ทำฟาร์มด้วยปันทำฟาร์มด้วย
ย
ฟาร์มด้วย
ไปไหน
เหล็กหนาโอ้ดัง
ไปไหน ไปไหน
ไหนก็ได้
โอเค
อยู่หาไอ้เจอดิ
ไม่รู้อะ
ทำพีพีมา
ไม่ โอเคนะคือ
เฉลยไหม เฉลยไหม
เฉล ย
อัน
เฉลย
โอ้
โหล
อยู่หมู่บ้าน
โอเค
ดู
หลุดเหรอ
very good
very very good ขอบคุณมาก
อยู่หมู่บ้านไงอยู่หมู่บ้าน เลย ของดีกว่า
ถ่ายคลิป
มาโดของหมู่บ้าน
คลิป โอเคนะครับผมก็เมื่อกี้ หลุด เอ้าวาร์ปอย่างนี้ เตะออกได้นะแบนได้ด้วยนะ
You ก็ห้าม TP I ไม่ you บอก you ไม่ได้บอกว่าห้าม warp
มันแล้ว you พิมพ์ว่าอะไร you พิมพ์ว่า TP ใช่ไหม TP SP 2จุดจุดจุดโอเคนะครับผมจะไม่ทำดาบแล้วกันนะ เราจะใช้ขวานเฉาะกันนะ
ไม่ ฟัง
ทำดาบดีกว่า
ฟังนะฟังนะ
ว่า
I ใช้ mod minimap เหมือน you แหละ I ใช้ mod minimap เหมือน you แหละ
แล้ว
แล้วก็ warp ได้ก็เซ็ตไปกาดแล้วก็ warp
โอเค
จริงไปนอนก่อนปันไปนอนก่อนมืดแล้ว
โอเคนะเดี๋ยวไปนอนก่อนนะแล้วก็คือ
นอนไปสิ
เน็ตผมไม่ดีมากๆเมื่อกี้หลุดไปหลายรอบแล้วปิดประตูบ้านแป๊บ นะก็คือจะบอกอะไรให้ว่าเน็ตเนี่ย คือผมก็เปลี่ยนเน็ตแล้วนะมันก็ยังเป็นอยู่นี่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
สตุน
ว่า
อ่ะล้อเล่น
อะไร โอเคนะจริงๆเนี่ยอุ้ยวาร์ปกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
ปันปัน ทำทำเดี๋ยว
อะไรนะ
ทำปันทำพั่วปลูกให้หน่อย
จอปะนะ นี่ไอจะหลุดแล้วเนี่ย โต๊ะครับโต๊ะครับ
หลุดไหมหลุดไหม อ๋อเลย
โต๊ะครับ ใครที่ดูอยู่นะแล้วไม่ชอบการหลุดอย่างนี้ก็ปิดคลิปทิ้งไปนะคือ
ถ้าไปกินไป
เพราะว่า
เรื่องมากก็ไม่ต้องดู
ใช่ <laughs> ไปปลูกที่น้ำตรงนั้นเลยใช่ไหม ทำถังน้ำแล้วยังอ่ะมีเหล็กอยู่นี่
เอามาฝรั่งไปปลูกเอามาฝรั่งไปปลูกเอามาฝรั่งไปปลูก
อ๋อไม่มีข้าวมีข้าวด้วยนี่ โอ้ยได้นี่ เราไม่อดตายกันแล้วฮะเรามีอาหารเต็มเลย
ปลูกเลย
นะครับผม ก็ถือว่า เริ่มต้นได้ดีนะคือเจออะไรบ้างไม่รู้เต็มเลยนะครับแต่ว่ามันหัวร้อนตรงไม่มีเน็ตไม่ค่อยดีนี่แหละ ก็คือผม
แต่ก็ทุน
แล้วคือสาเหตุที่ว่าทำไม
เน็ตจากทู
นี่ก็วาร์ปอยู่ได้เนาะ
เป็นที เป็น AIS
โอเคนะก็คือ
อ่ะ
ปิด OP อยู่แป๊บ
ไม่พูดเลย
ปิด OP อยู่แป๊บ
เอาให้เพจโดนแบน โลก
อ๋อโอเค
พอไหม
เอาวะล่ะ
เอ้ยปันเหมือนข้างหน้าเจออะไรวะข้างหน้าเจอไบโอมอะไรวะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลงไปในถ้ำนะ ไปดูไปสำรวจกันโอเคอย่างแรกที่ต้องการเนี่ยคือ
ลงมาดิเพราะกับไอ้ตำรวจเลย
ไปเอาถ่านก่อนนะครับผม คือวันแรกเราไม่ได้อะไรกันมากเนาะเพราะฉะนั้นก็
ขัน
ทำอะไรก็ทำ
เจอวัวนี่เจอวัวนี่ฆ่าวัวทิ้งดีกว่านี่
อ่ะได้เหล็กมาแล้ว3อันเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ้าวได้อ่ะใส่ชุดเกราะเหล็กมาแล้วกัน
อยู่ไม่ได้คนขุดไอเป็นคนขุดตอนที่อยู่หลุดอ่ะคนขุด ไม่ได้ขุด
อ้าวขุดไม่บอกเลย
เดี๋ยวสักสามก่อน
ไปขุดที่ไหนอ่ะ
แล้วใกล้ๆหมู่บ้านมันมีเหมืองอยู่ไม่รู้
โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำแล้วนะไม่รู้จะเจอสัตว์อะไรกันบ้าง สัตว์นี่หมายถึงว่าแบบพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
นะ
เออ หรือว่ามันจะเป็นถ้ำตื้น
ตื่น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 
ๆ สุดท้ายก็คือเป็นถ้ำทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนี่เอง เข้ามาทำไมวะเนี่ยน้อยก็ดีนะมีถ่านเป็นทรัพยากรที่ดีสำหรับวันแรกๆ มันจะแหลกอย่างนี้นะ
ลองเพลงแล้วปันเจอ dark oak ว่ะ biome dark oak
ดี <laughs> วันแรกๆเนาะโอเคนะ ก็คือวันแรกก็เจออะไรแบบนี้ สิ่งที่ดีนะก็สำหรับใครที่ว่ามาเล่นวันแรกๆนะเจอถ่านถือว่าเป็นแบบสมบัตินะแต่วันแบบตอนที่ว่ามี diamond มีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พีพีพี
เออปิด OP มา UTP
กดพีปันเนาะ
อะไร
กลับบ้านไงวันนี้
ก็เดินกลับดีไอบอกพิกัดให้ไหมล่ะ
แล้วไอ้เจ๊มันต้องเดินจะวับ
เดินมาดิ
ถ้าอยู่ใช้คำสั่งอยู่ก็ต้องถ้าอยู่ใช้คำสั่งอีกทีอยู่ก็ต้องปิด OP ตัวเอง
แล้วไอใช้คำสั่งอะไรล่ะ
เกมรู้ไงปิดเกมรู้ดิ
Game rule อยากตายไหมกล่องนี้ไม่มีอะไรทุบทิ้งเลย เออยังแหลกนะครับผม
โอ้ย
ก็ เออไม่มีอะไรทำ โอเคก็ไปปลูกข้าวกันเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมอาจใครน่าเบื่อนะเรื่องมาก น่าเบื่อดูคลิปแล้วมันไม่สนุกก็ปิดคลิปทิ้งไปได้นะฮะอะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
คิดถึงไปถ้าใครมาดู
ย้ายไปสำรวจหมู่บ้าน NPC ก่อน
สำรวจหมดแล้ว ไม่มีอะไร
ไม่ใช่
หมู่บ้านเล็กๆเอง
เหยียบแมกมาอีกก็ทำตรงนั้นมีอะไรอะ
โอ้
ตรงนั้นมีอะไรอะเอ้ยเจอหมู่บ้านแล้ว
มีสัตว์
ก็ถือว่าเอ้ยมันก็ไม่ไกลจากบ้านนะเนี่ย
สัตว์
ถ้าถางป่าแล้วทำทางเดินมาก็ แต่หมู่บ้านก็มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก มั้งนะ
ต้องโดของเลยโดหมดแล้ว
ใช่อ้าว
PVP ดิ
PVP ไม่ได้ปิดแล้วปิดแล้ว
ค่า PVP ทิ้งเลยไหม
เดี๋ยว golem
เปิดดิ
ไอเห็น golem แล้วไอเห็น golem แล้วอยู่ตรงเนี้ยนู่นนะโอ้ยมันทะลุใบไม้ด้วย
รออะไร
ฆ่าเองดิ เราเจอฟาร์มแล้วฮะ เราเจอโจทย์แล้ว
ดูค่า OP ก่อนดี
เราเจอโจทย์แล้ว
ไม่รู้เลยเดินกลับไหมครับคิวจบ โอ้ถ้าคิวไม่ได้อีกโอ้ย
ยุทธเอาอาหารไหม
น่ะมีแล้ว
โอเคขอกินแป๊บนะครับอ่ะใครที่เห็นนะว่าเวลากินแล้วเนี่ย
ปลูกห่างสองบล็อกที่มันจะได้กว้าง
คือเนื้อหมูเนี่ยมันเป็นเวลากินทีอะมันให้2 ขีดเนาะ ไม่มันให้4 ขีดเนี่ยครับผม
ถาม ไปถามไปถามไปถาม
บอกคนดูบอกคนดูมันจะให้ทรัพยากรไม่มันให้หลอดอาหารเรา4 ขีดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเหลือ 2 ขีดเนี่ย
ไปถาม
มันเหลือ2 ขีดเนี่ยเราก็สามารถกินได้นะเพราะว่าคือ พอกินแล้วอ่ะมันถึงมันจะไม่ขึ้นนะแต่จริงๆมันขึ้นไป4 ขีดนะแล้วมันแบบเราสังเกตได้ว่าพอเหลือนิดนึงกินเนื้อหมูแล้วมันจะอิ่มยาวนานเลยครับผม ไม่รู้ไม่ได้ถาม
โง่
รู้ว่าไม่ได้ถามแต่จะบอกคนดูคนดูไม่รู้บางคนแบบ มีความผูกพันกับไทก้ามากปัจจุบันเนี่ย
เป็นแฟนกับไทก้า มันมีเป็นแฟนกับไทก้า
ฮะ
ล้อเล่น
อะไรวะโอเคนะนี่เปิดประตูบ้านทิ้งไว้นะเนี่ย
โอ้ย แต่ว่าไปตียูผิดโอพีไปเลยอะไอสัญญา
โอเค แถวบ้านเนี่ยผมเจอเหมืองอีกหนึ่งเหมืองแล้วเราเตรียมตัวที่จะเข้าไปยัง
ชาร์จดี ค่าแกะดีกว่าได้ค่าราคาทุกคน
ก็ขวางทางได้ ใครอยากเห็นผมไปเล่นเซิร์ฟนั้นบ้างครับ
ราคาทุกตัว
Hypixel TNT Run
แล้วก็จอก
อะไรก็ตัวเองไม่มี
เล่น
ID แท้ skin ไม่ขึ้นนะครับผม
ฟังนะเขาบอกว่าแอตเตอร์นอตมันไม่มองเห็น skin เข้าใจไหมมันจะไม่มองเห็น skin
มันไม่มองเห็น skin แล้วถ้า ID แท้ ด้วยกันไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ถ้าใช้ชี้บะไอแอปอะไรไม่รู้อะที่เขาบอก
อ๋อ plugin
ชี้อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้มันจะเห็น skin
เฮ้ยตรงนี้สวยอยู่แถวบ้านมันมีตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆกับสุสานอะไรอย่างเงี้ย
ไอดีเถื่อนด้วยมั้งนะ
ไม่ใช่สุสานสวยดี
นี่ พบเด็กเด็กเขียนพบปาก
แค่มีต้นไม้นี่มาบังอยู่ขอตัดต้นไม้โอ้โห ขวานทองขุดอย่างเร็วตัดอย่างเร็วจริง
มันพังเร็วไหม
เนี่ยผมตอนนี้จะมืดแล้วนะครับผมจะอยากรู้ว่า ผมจะอยากรู้ว่าทำไมแถวนี้ไม่มี monster เลยวะเรานอนเร็วไปหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมตัว
โอ้ยโดนลาวาจะตายเลยโว้ย
เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ ออกมาโอเค ตอนนี้จะมืดแล้วนะครับผม
อัน
โอ้ต้นไม้ที่
อันวิธีกลับบ้านแบบเร็วๆมากปัน
อ๋อเก็บ keep inventory
อ่ะเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วนอน
keep inventory ไอ้ไม่นอนอ่ะไอจะสู้กับ monster จะได้ของหน่อยนอนอยู่ได้ตั้งแต่วันแรก ก็
แน่นะ แน่นะ
keep inventory ไหมล่ะ แล้วก็ปักท็อตแถวบ้านไว้นะไม่ให้เกิด
ได้ ได้
ได้อะไร
ป๊าป๊าป๊าเก็บอุปกรณ์แป๊บ
เตรียมไปสู้ อุปกรณ์นี่คือสู้กับ monster หรือว่ายังไง
สูบอยู่อ่ะรอเล่น
<laughs>
ทุบออกที่วางห่างสองบล็อกปันวางห่างสองบล็อกเพราะมันจะได้เก็บง่าย
อ๋อไม่งั้นนั้น
อันนี้ทุบหมดแต่นั่นวางห่างสองบล็อกหมดแล้ว
อ้าว อ้าว
มันวางห่างสองบล็อกหมดแล้วยูจะทุบทำไม
วางอ้าว
โอ้โง่นี่
ทุบผิดอีกทุบผิดอีกไม่ได้ดู
โง่นี่โง่โง่
ตาบอดเดี๋ยวขอวางเป็นแถวแบบ
โอ้
โอเคได้แล้ว ครับผมใครอยากรู้ว่าทำไมต้องวางห่างสองบล็อกนะเวลาจะเก็บเกี่ยวก็เก็บตรงนี้ได้เลย สมมุติเดินตรงนี้นะครับก็เก็บ
ว่ามันจะเจ็บไหมเจ็บตูด
เพราะว่าถ้าเกิดว่า โอ้ยสเกล
กูไปทางกัดคำ นี่เฮียนี่เนี่ย
ตรงนั้นนี่ creeper หนึ่ง
เฮียนี่
creeper 1 EA 2 EA
เบ๊เบ๊
1 EA ป่ะเท่าไหร่1
อุ้ยได้ธนูมาด้วยว่ะได้ธนูมาด้วย
เว้ยย้ายมันระเบิดเชียว
อย่าเข้าใกล้มันกัน
โอเคได้เรียบร้อย
สวยพี่สวย
gunpowder เย่
ไปเอาท็อตมาปากหน่อยไหมอย่างมืดเลยเว้ย
<laughs> แบ่งกันคนละครึ่งยศแบ่งคนละครึ่ง ชึบ
อะไรอะ
ถอด
ฟอกกับเอาตีไฟดีกว่าเปลี่ยน
เจอนั่นแล้วครับ สเกลอีก1 EA
ไปนอนดีกว่าไปนอนดีกว่า
ไปนอนจากนั้นก็
โอ้ยไปนอนไปนอน
อย่างน้อยก็ได้ advancement แล้วอ่ะ Monster Hunter เอาไป
นอน
อยากนอนมาตั้งนานแล้วคนอยากนอนมาตั้งนาน
ฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์นี่เป็นอนิเมะใช่ไหม
ฮะไม่รู้จักอ่ะรู้จักแต่เต้เซนไฟเออร์ นอนดิ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อช่องกันนะ เราอัดกันมานานอย่างนั้นเนี่ยก็ โอเคนะครับวันแรกเราก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ทำอะไรแล้ว นะครับก็เป็นส่วนคลิปนี้ก็มีให้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ทุกคนในช่องเล่นนะ
<laughs> ถ้าใครมันถามอะไรถึงจะพลาดในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทำไมฆ่าง่ายจังวะ ตีทีเดียวตายเลย
มันโดนไฟเผาไง
อ๋อ
มันซอมบี้หนึ่งเอไอ้หนึ่ง creeper หนึ่งเอ
เจอ skele 1 EA ซอมบี้2 EA แล้วก็ creeper 1 EA ซอมบี้1 EA
กระโดดมาฟาดหัวฟาดหัวเราจะเล่นต่อไหม เล่นหลังไม้ใช่ไหม
ก็น่าจะเล่นหลังไมค์เพิ่มด้วย ยศช่วยหน่อยอ๋อตายแล้ว
เล่นในคลิปอย่างเดียวก็ ตายคลิปเวนโทรี่นี่ตามไปดิ
คนนั้นกลัวตายเอ้ยเจอได้กระดูกกับอันนี้มาแล้ว ธนู
เปิดเพลงได้ไหมปัน
ได้เรียบร้อยแล้วปิดคลิปแล้ว